สวัสดีค่ะ สบายดี พี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวทุกคน มื้อนี้มาเก็บผักสดๆในสวนทุกคน เก็บไปขาย เพื่อให้ลูกค้าได้กินผักสดๆปลอดสารเคมีเนาะทุกคนเนาะ ก็บ่งามคือเพิ่นเฮ็ดขายแหละเนาะเฮาเฮ็ดแบบพิถีพิถันแหน่จักหน่อย ใส่ตั้งแต่ปุ๋ยคอกขี้งัวขี้ควายบ้านเฮานี่แหละ เพื่อจะให้ลูกลูกค้ากินผักปลอดสารเคมีเนาะ ปลูกผัก เอง กินเองขายเองแต่มันมีความสุขทุกคน เอาขาด <laughs> หากว่าได้ขาดนี่ ทั้งกินทั้งขาย มีแต่ยายจันหั่นล่ะมาหดน้ำทุกมื้อ ก็พอได้ซุ่มแหน่จักหน่อย งามงาม ซ้ำนี่สิบบาทพายเซ่พี่น้อง ลูกค้าเห็นแล้วมาซื้อเด้อ ผักสดสดตลาดสดชุมชนหนองจอก มีผักสดสดขายปลอดสารเคมีทุกคน พอได้ค่าน้ำ เจ๊ใหญ่เพิ่นก็ใจดีดีมาไถให้ปลูกพอได้ปลูกย้อนบ้านย้อนเมืองพุ่นน่ะทุกคน หลายๆเติบ คลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะเอาไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะทุกคน ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม สบายดี บ๊ายบาย